ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมคลิปในการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง นะครับ สำหรับหัวข้อในคลิปวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ ด้านการเงินของสโมสรครับ เล่นยังไง ไม่ให้สโมสรเงินติดลบนะฮะ หาเงินยังไงนะครับ แล้วก็ จะรวมไปถึงการดูค่าใช้จ่ายต่างๆในสโมสรนะว่ารายได้ แต่ละหัวข้อคืออะไรนะครับ หลักๆ ลงไปลึกๆเลยนะ แล้วก็รายจ่ายของสโมสรมีอะไรบ้างครับ เล่นเกมในบ้านได้อะไร เล่นเกมเยือนได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็พื้นฐานแต่ละอย่างเนาะ การหาเงินเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แล้วก็ก่อนรับชมคลิปครับยังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยครับ สองช่องทางนะฮะ ทางเพจ Facebook เกมนะครับ ที่คอยสตรีมเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ CKJS Channel นะครับ ฝากติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าคลิปกันเลยเนาะ ก็มีเพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าเกี่ยวกับการ ทำยังไงให้เงินสโมสรไม่ติดลบเนาะ เพราะบางคนเล่นไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องนับว่าฟอร์มดีหรือไม่ดี สมมติว่าฟอร์มดี แต่ว่าเงินในสโมสรติดลบนะครับ เราจะแก้ไขยังไง ถ้าฟอร์มไม่ดีแล้วเงินติดลบก็แก้ไขยังไงก็แก้อย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนฟอร์มดีแล้ว ได้แชมป์ได้อะไรแต่เงินยังติดลบอยู่ เงินก็ไม่พอจ่ายนักเตะนะครับ แนวทางการหาเงินให้ได้เยอะๆนะครับ หาจากทางไหนได้บ้างนะ หลักๆนะที่ให้เงินขึ้นมาหลักประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ล้านอย่างผมเนี่ย ผมเล่นแมนซิตี้นะนี่เข้าฤดูกาลที่ห้าแล้วนะครับ อ่ะประมาณ สองพันยี่สิบสองใช่ไหมฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะ ประมาณฤดูกาลที่สามสิบสี่ครับของแมนซิตี้ของผมนะ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ประมาณที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านครับ อันนี้ถ้าเกิดจริงๆมันจะมีเกือบถึงพันล้านแล้วนะ แต่ผมเอาเงินที่ได้มาจากการบริหารทีมครับ เอาไปอัปเกรดสิ่งอำนวยสะดวกนะฮะ ทุกอย่างเต็มหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็มาไล่เก็บ scout นะครับ แล้วก็ stadium อยู่นะ ดีครับ ทุกอย่างมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เงินที่หาได้โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะ ก็คือให้เราไปเปิด Open Now Free Pack นะครับ ตรงนี้นะฮะ มุมขวานะครับ ลูกฟุตบอลครับ ซึ่งมีประโยชน์ทั้งทีมเล็กแล้วก็ทีมใหญ่นะครับ โดยเฉพาะทีมเล็กนี่มีประโยชน์มากๆนะให้เรากดเข้าไปนะครับ Open Now Free Pack นะครับ มันจะเป็นลูกบอลนะ ให้เรามาลุ้นว่าจะได้เงินเขียว ตัวพยาบาลหรือว่าทองนะครับ อ่ะอันนี้ได้ทองนะครับ ห้าสิบ นะ ก็มีประโยชน์อยู่ครับ เอาไว้ skip เวลาอัปเกรดสิ่งอำนวยสะดวกนะครับ พอเรากดครั้งแรกเสร็จนะฮะ ไม่ต้องดูโฆษณาครับ ครั้งที่สอง มันจะมีให้เรากดอีกนะครับ เป็น free pack กันเป็นลูกฟุตบอลนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องดูโฆษณานะครับ กดเข้าไป อ่า นี่นะครับ มันเป็นโฆษณานะ เราก็ต้องดูให้จบนะครับ แล้วก็ปิดไปฮะ โฆษณาบางตัวก็มาดูจนจบเลยก็ได้นะฮะ ดูแบบว่ามีกากบาทมาแล้วปิดได้เลยนะครับ อ่า นี่นะ อันนี้ก็ได้เหรียญทองมาอีกนะครับ เท่ากับสองอันนี้ได้ประมาณนะฮะเจ็ดสิบเหรียญแล้วนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นทีมเล็กได้เงินมาหลักหมื่นก็ถือว่าโอเคนะ แต่หลักหลักหมื่นนี่จะได้เพราะเปิดวิดีโอตรงนี้ครับ แต่ต้องสุ่มนะ ระหว่างเงินเขียว อ่า เหรียญทองกับตัวพยาบาลนะ ที่ผมใช้ประจำนะ ว่าทีมเล็กนะครับ อันนี้เป็นเซฟแรกนะพาสตี้ของผมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าหัวข้อค่าใช้จ่ายสโมสรมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนถามมาเยอะแต่บางทีเล่นฟอร์มดีครับ แต่ทำไมเงินรางวัลแชมป์เชิมก็ได้หมดแต่เงินติดลบนะฮะ ก็หัวข้อนี้นะ ผมทำมาก็คือนัดที่ก่อนสุดท้ายเนี่ยผมเล่นเกมเยือนมานะครับ ไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมานะฮะ ผมจะให้ดูเนาะ อ่า แมตช์นี้นะครับ แมตช์เหย้าผมก่อนนะ สมมุติว่าเป็นเกมเหย้านะครับ เกมเหย้าเราเตะกับสเปอร์นะครับ ชนะมานะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูหัวข้อนี้ให้นะ พอผมเตะเสร็จแล้วผมจะสแคปภาพมาให้นะว่าเตะเสร็จหลังเจอกับทางด้านเกมเหย้านะครับพรีเมียร์ลีกนะ เจอกับสเปอร์เราได้มาบ้างนะครับ นี่นะอันนี้เกมเหย้านะครับ อ่ะได้มาประมาณนี้นะฮะ ดูวันที่นะฮะ เตะวันที่สี่นะครับ นี่คือการเงินของวันที่สี่นะครับ อันนี้เกมเหย้านะครับ เกมเหย้า อ่า เกมเหย้าในบ้านก็ได้ประมาณเก้าล้านเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะของสองอันนะครับเก้าล้านเจ็ดนะฮะ อ่า เกมเหย้านะครับ ต่อไปเป็นเกมเยือนพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับ เจอกับทางด้าน อ่า เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชนะไป สามหนึ่ง นะวันที่แปดครับ อันนี้คือวันที่แปดนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะว่ายังไงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เหย้ากับเยือนนะครับ อ่า ปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวพาไปที่หน้าด้านการเงินครับ อันนี้คือแมตช์ที่เตะกับเซาท์แฮมป์ตันล่าสุดนะครับ เกมเยือนนะ ผมไปเปิด รายได้ที่เกมเหย้าคือกับสเปอร์ก่อนนะครับ อ่า สเปอร์คือวันที่สี่คือวันนี้ครับ อ่า แล้วมาเปรียบเทียบก่อนนะ อ่า สำหรับเกมเยือนนะครับ รูปใหญ่นะ ไม่ใช่รูปเล็กนะครับ เกมเยือนรูปใหญ่ก็คือรายจ่ายต่อสัปดาห์อยู่ที่สิบล้านนะครับ ส่วนแมตช์ที่เจอเกมเหย้านะครับ เจอกับสเปอร์ก็สิบล้านเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแล้วแต่สถานการณ์นะครับ อย่างเช่นค่า maintenance นะฮะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเลยชัวร์ๆก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนักเตะนะฮะ หกจุดสองห้า นะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ ค่าสตาฟ สอง เอ็ม นะครับ ค่า maintenance ห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ training ground Young Academy พวกนี้นะ การดูแลสนามฝึกซ้อม แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลเยาวชนนะฮะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายให้แอดมิน แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นก็รวมแล้วก็มาสิบล้านครับ คือต่อสัปดาห์นะ ส่วนตรงสีแดงครับ ที่เป็น สองร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับ สีแดงก็คือหมายถึงต่อซีซั่นนะ ตั้งคือตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมา จนถึงณวันปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่เริ่มซีซั่นจนถึงซีซั่นปัจจุบันณที่เราเตะเนี่ย รายจ่ายรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า เรามาดูด้านซ้ายครับ ที่เป็นเงินสีเขียวนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อของการ อ่า รายได้รายจ่ายเนี่ยคืออะไรนะครับ รูปใหญ่ก็คือแมตช์ล่าสุดที่ผมเกมเยือนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ส่วนรูปเล็กนะฮะก็จะเป็นแมตช์ที่เจอกับสเปอร์ในบ้านนะครับ จะสังเกตได้ว่าแมตช์ที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเกมเยือนเนี่ยเราได้ สิบสอง ล้านนะครับ แต่เกมในบ้านเราได้แค่ เก้าจุดเจ็ดห้า ล้านนะข้อแตกต่างที่เห็นชัดเจนเลยก็คือค่าทีวีนะครับ ค่าทีวีที่เล่นในบ้านเนี่ย เจอกับสเปอร์ได้มา สองจุดสองห้า ล้านนะครับ ส่วนค่าทีวีนะครับ ถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเราได้ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านนะครับ ที่เหลือ Gate Receipt ครับ ห้า เอ็ม เท่ากันนะ สปอนเซอร์เท่ากันนะครับ แล้วก็ค่าขายของที่ระลึกเท่ากันนะฮะ แล้วก็อื่นๆอีก ห้าแสนห้าหมื่น นะก็เท่ากันนะ ที่แตกต่างจะเป็นค่าทีวีนะครับ อันนี้ต้องเพื่อนคอยสังเกตดูนะว่าบางที เราเกมเยือนอาจจะมีได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับสโมสรที่เราไปเจอนะอะไรประมาณนี้ครับไม่แน่นอนนะค่าทีวีนะครับ รายได้ที่ไม่แน่นอนจะเป็นค่าทีวีนะแล้วก็อาจจะเป็นพวกสปอนค่าขายของที่ระลึกแล้วก็ค่าอื่นๆนะห้าแสนห้าอาจจะไม่นิ่งนะคือเคลื่อนไหวแต่ที่แน่ๆก็จะเป็นพวกไอ้สปอนเซอร์แน่นอนครับแล้วก็ค่า gate receipt อะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดมีการแตกต่างกันไปว่าก็ขึ้นอยู่กับรายการที่เราแข่งขันนะครับอันนี้คือพรีเมียร์ลีกนะฮะสองรายการนะครับทั้งเกมเหย้าเกมเยือนนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายหัวข้อหลักๆนะครับ ด้านบนด้านซ้ายนะสองร้อยเจ็ดล้านครับอ่าเดี๋ยวผมแปลให้ดูนะคืออะไรนะครับ ผมแคปภาพแล้วก็แปลภาษาแล้วแล้วนะครับอ่า เริ่มจากมุมด้านซ้ายก่อนนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะฮะอันนี้ตอนสองร้อยห้าล้านนะครับอ่าผมทำมานะ ก็คือเขาจะบอกว่าอ่าฤดูกาลนี้นะครับ ที่เรายังเตะไม่จบเนี่ยปัจจุบัน เราสโมสรได้กำไร จากฤดูกาลนี้จนถึงปัจจุบันตอนนี้เท่าไหร่นะครับก็คือ อ่าสองร้อยเจ็ดล้านนะครับแต่ในรูปที่ผมแปลเนี่ยก็คือแปลเป็นไทยก็คือสองร้อยห้าล้านก็คือก่อนหน้านั้นนะครับอ่าต่อมาครับฤดูกาลสองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ย เรามี ผลกำไรอยู่ที่อ่าประมาณนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าล้านนะครับนี่ครับเขาบอกว่าผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของสโมสรกำลังประเมินว่าสโมสรจะทำกำไรในฤดูกาลนี้ตามคาดการณ์ในปัจจุบันนะก็คือยังไม่จบนะครับกำไรอาจจะเพิ่ม หรือว่าลดลงนิดหน่อยก็ขึ้นอยู่กับรายได้กับรายจ่ายที่อาจจะ balance หรือไม่ balance กันนะครับอ่าประมาณนี้เนาะ โอเค นี่นะครับประมาณนี้ ส่วนรายได้กับรายจ่ายนะครับเงินเขียวข้างบนนะฮะสี่ร้อยสี่สิบแปดล้านจะขึ้นจะเพิ่มหรือจะลดมันขึ้นอยู่กับรายได้ ต่อแมตช์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็รายจ่ายต่อสัปดาห์อย่างเช่นที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือรายได้ต่อสัปดาห์แมตช์ล่าสุดที่ผมเจอเนี่ยได้สิบสองล้านนะแต่รายจ่ายก็จะนิ่งอยู่ประมาณนี้แหละสิบล้านบ้างเก้าล้านกว่าบ้างบางทีก็สิบเอ็ดล้านนะก็คืออย่างเงี้ยแสดงว่าเรากำไรสองล้านนะครับสัปดาห์นี้ กำไรสองล้านแล้วก็จะเข้าเงินเขียวนะครับ จากสี่ร้อยสี่สิบหกฤดูกาล สัปดาห์ที่แล้วนะก็จะเป็นสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับกำไรก็มาจากตรงนี้สองล้านนะขึ้นเป็นเงินเขียวนะครับ ส่วนสองร้อยเจ็ดล้าน ด้านซ้ายนะครับก็มาจากการเอาเงินตรงนี้ไปลบกันนะครับอ่าเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะตัวเลขก็ได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็คือ สองร้อย นะฮะ เดี๋ยวกดให้ดูนะ สองร้อยเจ็ด นะครับ อ่า มุมด้านซ้ายนะ ลบ อ่า ขออภัยครับ ลบผิดแป๊บนึงนะ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เงินเขียวข้างล่างนะ ลบกับรายจ่ายนะฮะ ต่อซีซั่น ถึงปัจจุบันนะ ที่ซีซั่นยังไม่จบนะครับ ก็คือรายได้สะสมกับรายจ่ายสะสมนะครับ สองร้อยแปดสิบหก นะครับ จุดห้า อ่า มันก็จะได้เท่ากับ สองล้านเจ็ด ก็คือมุมซ้ายครับ ซีซั่นนะ คือเรามีกำไรหลังจากหักค่าใช้จ่าย อ่า ต่อซีซั่นไปแล้วนะ ก็คือซีซั่นเริ่มต้นมาตั้งแต่ถึงปัจจุบันเนี่ยที่ยังไม่จบเรามีกำไรแล้วทั้งหมดนะสะสมอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะ ส่วนรายจ่าย เรามีรายจ่ายสะสมตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนี้จนถึงปัจจุบันนี้ สองร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับ ก็หักลบกันแล้วก็จะได้มุมซ้ายนะฮะ สองร้อยเจ็ด ล้านนะครับ ส่วนข้างล่าง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านก็คือผลกำไรประเมินเบื้องต้นนะครับ ที่จะหายไป หาว่าถามว่าเงินหายไปไหนใช่ไหมครับ ก็คือเอา สองร้อยเจ็ด ล้านเนี่ยลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน เอ่อ ตรงนี้ได้ สามสิบเก้าจุดห้า ล้านนะครับ ที่มันหายไปตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นจากจำนวนเงินที่หักลบ อ่า ค่าใช้จ่ายอื่นๆหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นผลกำไรที่มันได้นะครับ คือรายได้รวมก็คือ สองร้อยเจ็ด ล้านนะ แต่ว่าต่อซีซั่นก็คือเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวไปดูหัวข้อ อ่า ทางด้านซ้ายนะครับ ว่าแปลว่าอะไรบ้างนะ หัวข้อทางด้านซ้ายนะครับ จะเกี่ยวกับสีเขียวก็คือด้านการเงินเข้านะ เดี๋ยวไปดูว่าด้านการเงินเข้าคืออะไรบ้างนะครับ ที่แปลนะ เบื้องต้นนะครับ อ่า จะเห็นเลยนะ นี่นะครับ ถ้ารูปเล็กมาหน่อยขออภัยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะบอกว่า อ่า ราย ใบ ใบเสร็จรับเงินประตูนะ ถ้าให้ผมคิดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น เอ่อ แต่ว่าแมตช์สองแมตช์ไม่ได้เท่ากันนะ น่าจะเป็นแมตช์จากที่เราชนะนะครับ ถ้าแพ้หรือเสมอรายได้ตรงนี้อาจจะมีสวิงนะ ไม่แน่ใจ แล้วก็ค่าสปอนเซอร์ทีวีเห็นว่ารายได้จากทีวีเนาะ แล้วก็สปอนเซอร์สินค้าพวกนี้นะครับ ซึ่งการแข่งขันนะ ถ้าแมตช์ไหนเราชนะได้เงินอย่างแบบหนึ่งนะ ถ้าเกิดเสมอหรือว่าแพ้ก็จะได้เงินลดน้อยลงมานะครับ อันนี้ที่เคยเจอนะ อ่า ต่อไปครับรายจ่ายครับ รายจ่ายตรงนี้หมายถึงอะไรไปดูกันเลย นี่นะครับ รายจ่าย อ่า ถ้าใครไม่ทันก็ stop ไปได้นะครับ อ่า ใช้แอปแปลภาษานะ แล้วก็แคปหน้าจอมาให้นะครับ ค่าใช้จ่ายหลักๆของเรานะ ที่จะเสียไปนะ ต่อชุด ต่อสัปดาห์ แล้วก็ต่อซีซั่นเนี่ย หลักๆเลยนะ ที่มันเสียชัวร์ๆก็คือค่าจ้างผู้เล่นนะครับ นี่นะฮะ สัปดาห์ละหก หกล้านสองนะครับ อ่า รวมแล้วซีซั่นนี้ผมจ่ายแล้วยังไม่จบฤดูกาลนะ รวมแล้วตั้งแต่เปิดซีซั่นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย แปดสิบแปด ล้านนะครับ ต่อไปครับ ค่าจ้างพนักงานก็คือสตาฟนะฮะ เสียสัปดาห์ละสองล้านครับ สตาฟตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการบำรุงรักษาภาคพื้นดินนะ ก็หมายถึงการบำรุงรักษาเกี่ยวกับสโมสรต่างๆนะครับ สนามเหย้านะฮะ ในบ้านเราดูแลรักษาต่างๆครับ อยู่ที่ ห้าแสน นะ ซึ่ง รายจ่ายตรงนี้ต้องบอกกันว่าผมอัพทุกอย่างเต็มหมดแล้วนะครับ ยกเว้นทางด้าน stadium แล้วก็ scout นะครับ ซึ่ง scout กับ stadium ถ้าผมถ้าเกิดผมอัพเต็มเนี่ย อาจจะมีค่าใช้จ่าย maintenance ในการดูแลเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ต่อมาครับ training อ่า training ground นะฮะก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลศูนย์ training ground ของสโมสรครับ ยิ่งเราอัพเลเวลสูงนะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ยิ่งสูงครับนี่เลเวลสิบของผมเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อสัปดาห์ของ training ground อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ รวมแล้วต่อสัปดาห์จนถึงปัจจุบันซีซั่นนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านที่ยังไม่จบนะครับ ต่อมาครับ Young Academy ฮะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสถาบันเยาวชนนะครับ เสียละสัปดาห์ละแสนเก้านะครับ รวมแล้วอยู่ที่ สองจุดสองห้า ล้านนะฮะ ยิ่งเราอัพเลเวลสูงนะฮะ ค่าใช้จ่ายเราก็ยิ่งเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการหาเงินเป็นสิ่งสำคัญนะครับกับสโมสรบางทีเราได้แชมป์เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าเงินอย่าลืมว่าเงินรางวัลในการคว้าแชมป์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันไม่ได้เยอะนะครับ หลักๆนี่ผมจะได้เงินมาจากการขายนักเตะเป็นหลักๆเลยนะครับ อ่า ต่อมาครับ โอนเงินออกนี่ก็หมายถึงเงินที่เราซื้อนักเตะเข้ามานะ ทั้งตัวฟรีแล้วก็ซื้อนะครับ แล้วก็ยืมนะค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมาก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการบริหารนะ ก็คือให้แอดมินดูแลนะส่วนต่างๆนะ อันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ ขึ้นอยู่กับเกมไหนที่เราไปแข่งขันนะ เหย้าเยือนรายการบอลถ้วยอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาครับก็เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะ รวมแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ผมเสียไปสิบล้านนะครับ นี่นะฮะ ส่วนด้านอื่นเนี่ย transfer money นะครับ transfer money transfer money มันก็หมายถึงย้อนมาทางด้านรายได้เข้านิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับมาดู transfer money แป๊บนึงนะ สินค้าเราได้ล้านเจ็ดใช่ไหมครับ transfer money in ก็คือโอนเงินเข้าหมายถึงเงินที่เราได้จากการขายนักเตะนะครับ cash at injection ก็หมายถึงเงินอัดฉีดที่เราเติมเข้าไปในเกมนะ พวกเงินเขียวเหรียญทองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เงินรางวัล prize money ก็คือเงินรางวัลแต่ละรอบในการแข่งขัน เอฟ เอ ครับลีกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบอลยุโรปอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รายได้อื่นๆเนาะ พวกนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูนะฮะหลักๆในการขายนักเตะแล้วก็หาเงินเข้าสโมสรนะครับ ว่าเราจะหาเงินยังไงให้มีเงินมากขึ้นนะเพื่อไม่ให้เงินติดลบนะครับ นอกจากผลงานดีแล้วนะฮะเราก็ต้องหาเงินให้เป็นด้วยนะครับ อะไรควรจะอัพอะไรพวกนี้เนาะก็ยกตัวอย่างนะครับ ผมอัพทางด้านเยาวชนให้เต็มเลยนะ อ่า นี่นะครับ สังเกตได้ว่าศูนย์เยาวชนผมเนี่ยอัพเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเงินที่ผมได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านเนี่ย หลักๆเลยนะฮะ ประมาณสัก แปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมได้มาจากการขายนักเตะเยาวชนนะครับ ที่เหลือก็จะได้มาจากเงินรางวัลที่เราได้แชมป์รายการต่างๆนะฮะ แล้วก็เงินที่สโมสรให้เรามานะครับ ตอนเริ่มต้นฤดูกาลเนาะ อ่า ทีนี้พอมันอัพถึงเลเวลสิบแล้วใช่ไหมครับ อ่า ถึงเลเวลสิบแล้วเนาะ ให้เราไปดูที่สโมสรนะครับ เลเวลสิบ มีนักเตะเยาวชน แปด คน ดึงได้ หก คนนะครับ ใช้เวลา หก สัปดาห์นะ ถึงจะมีนักเตะเยาวชนชุดใหม่เข้ามานะครับ ถ้าเราอยากดึง สอง คนที่เหลือนะ ต้องใช้เหรียญทองนะครับ นี่ที่ผมดึงมานะ นี่นะครับ แต่ละคน นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูชุดล่าสุดกันนะครับ การหาเงินนะครับ พอเราได้นักเตะเยาวชนมาใช่ไหมครับ อันนี้ดูนักเตะเยาวชนผมนะ นี่ทีมสำรองนะครับ อ่ะ ผมเลือกนะฮะ อันนี้ผมประกาศขายหมดเลยให้เยาวชนนะครับ ส่วนที่ผมปล่อยยืมก็เป็นนักเตะที่ผมจะเก็บไปใช้งาน พวกนักเตะลูกครึ่งไทยพวกนี้นะครับ เก็บไปใช้งานนะ ที่เหลือก็ปล่อยขายหมดเลยนะครับ ที่ไม่ ที่เราไม่ใช้นะฮะ นี่ก็กำลังจะขายอยู่นะครับ พลังแฝงเยอะนะฮะ เก้าสิบสอง ค่าตัว เจ็ดจุดสองห้า ล้านนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคนนี้นะครับ อ่า เซตตั้งแต่นักเตะเยอรมันคนนี้นะครับ นี่นะฮะ ผมดึงมาล่าสุดนะครับ ค่าตัว เจ็ด ล้านบ้าง สี่ล้านห้าบ้างนะฮะ ล้านห้า สองล้านเจ็ด สี่ล้านห้า หนึ่งล้านห้า คือนักเตะพวกนี้ที่ผมได้มาผมจะขายหมดเลยนะครับ อ่า ขายให้หมดเลยนะ นี่ครับ แล้วนักเตะพวกนี้จะมีคนมาซื้อหลักๆ ก็ช่วงตอนที่ เอ่อ ตลาดซื้อขายเปิด ตอนเริ่มฤดูกาลใหม่จะคึกคักมากเลยนะครับ เนี่ยผมก็ขายหมดเลยนะครับ อืม ขายหมดเลยนะ แต่ที่สังเกตนักเตะภาคนี้นะฮะ เลเวลสิบนะครับ ต่อให้เราอัพเยาวชนเลเวลสิบยังไง ค่าพลังก็จะไม่ได้ขึ้นสูงกว่าภาคเก่านะ ภาคเก่านี่ค่าพลังจะขึ้นสูงกว่านะครับ ถ้าอัพเลเวลสิบนะ ก็ค่าพลังอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ถึงหกสิบเจ็ด นะฮะ ถ้าเป็นภาคเก่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเยาวชนเลเวลสิบนะฮะ นี่ผมก็จะมาขายอย่างเงี้ยครับ จะเห็นได้ว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีราคาของตัวเองนะครับ มากน้อยก็แตกต่างกันไปขึ้นกับพลังแฝงและเรตติ้งนะฮะ อ่า ทีนี้เราได้มาแล้วใช่ไหมครับ อ่า ดูมูลค่านักเตะก่อนนะ อ่า อันนี้คือเยาวชนของผมนะครับ นี่นะฮะ นับตอนนี้นะแพงสุด สมมติได้ แปดจุดห้า ล้านนะฮะ แล้วก็ประกาศขายปุ๊บ ถ้ามาที่อื่นมาขอซื้อหรือบอทมาขอซื้อก็ค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณสักราวๆหกหรือเจ็ดล้านนะครับ อ่า ทีนี้นักเตะเยาวชนเราได้ค่าพลังมาประมาณนี้นะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ฮะ สี่สิบสี่ สี่สิบกว่าๆเนาะ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งครับ ถ้าเกิดเรามีเงินเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ไปจับนักเตะนะครับ จากในตลาดก็ได้นะ ยกตัวอย่างผมดึงมาคนหนึ่งแล้วนะครับ เบื้องต้นนี่นะครับ ผมดึงนักเตะคนนี้มานะ จากตลาดซื้อขาย ค่าตัวเขาตอนนั้นผมดึงมารวมทั้งหมดเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็ ยี่สิบหก ล้านครับ ค่าธรรมเนียม แล้วก็ให้กับเอเย่นต์ยี่สิบหก ล้านนะครับ แต่ตอนนั้นค่าตัวเขาอยู่ประมาณสัก สี่สิบสอง ล้านนะ ตอนนี้ให้เป็น ห้าสิบสอง ล้านนะครับ เพราะว่านักเตะคนนี้ผมดึงมาเสร็จแล้วเนี่ย ค่าตัวเขาสูงในตัวอยู่แล้วนะครับ นี่พลังแฝงเขาเยอะนะฮะ ค่าตัวเขาก็เลยสูงนะครับ แล้วตอนนี้ค่าตัวขยับจาก สี่สิบ ล้านเนี่ยเป็น ห้าสิบสอง ล้านนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมให้เขาลงเกมด้วยนะครับ พอเขาลงเกมเสร็จแล้วเขายิงประตูได้นะฮะ เขาก็จะมีผลงานที่ดี ค่าตัวเขาก็จะขึ้นนะครับ อย่างนี้เขาลงเกมไปทั้งหมดนะฮะ ตัวจริง สาม นัด สำรอง หก นะฮะ ยิงไป หก ประตูนะครับ แอสซิสต์ไปหนึ่งนะฮะ แมนออฟเดอะแมตช์หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะ แล้วก็สถิติในการเล่นนะครับหกนัดหลังสุดนะหก สิบ แปด สิบ แปด หก นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ อ่า คนนี้นะผมดึงมาจากอ่าเยาวชนที่เป็นตลาดซื้อขายฟรีนะฮะเพราะว่าเยาวชนที่อยู่ในตลาดซื้อขายที่เป็นตัวฟรีเนี่ยค่าพลังจะสูงกว่านักเตะเยาวชนของเรานะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเงินพอสมควรแล้วอยากจะหานักเตะมาขายอีกก็แนะนำนะขายนักเตะเยาวชนเราด้วยนะครับแล้วก็พอเริ่มมีเงินหน่อยสักก้อนหนึ่งก็ไปดึงนักเตะเยาวชนในตลาดซื้อขายที่เป็นตัวฟรีฮะแล้วก็ค่าตัวสูงดึงมานะครับ ก็มาปั้นนะแล้วค่อยขายก็ได้แต่ถ้าเกิด เล่นไปแล้วเล่นดีนะฮะเล่นดีด้วยไม่อยากขายก็เก็บไปใช้งานก็ได้แต่คนไหนเล่นแล้วเออเอาลงไปสักสองนัดสามนัดให้ค่าตัวมันขึ้นหน่อยนะฮะ แล้วค่อยมาขายอีกทีก็ได้นะครับคือปั่นราคานักเตะให้มันขึ้นนะให้มันได้ลงสนามบ้างนะครับค่าตัวมันจะขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะสมมติมาตรงนี้นะฮะ ตลาดซื้อขายอ่ะ ผมจะ search แค่นักเตะฟรีอย่างเดียวนะครับอ่ะฟรีอย่างเดียวเลย ไม่ต้อง search ตำแหน่งนะสมมตินะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการ search หาตำแหน่งก็ search ได้นะครับว่าต้องการเจาะจงตำแหน่งอะไรด้วยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ฟรีนะครับแล้วก็เลือกที่ จัดเรียง มูลค่าเยอะสุดขึ้นนะครับนี่ฮะเยอะสุดจะเป็นคนนี้นะครับห้าสิบสองล้านนะฮะสคาเซนนะครับ นักเตะชาวนอร์เวย์นะ ค่าพลังห้าสิบหกเลยนะครับค่าตัวนี่สตาร์ทนะฮะห้าสิบสองล้านเท่ากับนักเตะคนเมื่อกี้เลยนะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะถือว่าสูงมากนะครับอ่ะผมจะลอง scout report หน่อยนะครับส่งไปดูซิ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับใช้ไปเลยนะฮะ ทำไมค่าตัวถึงสูงจังเลยเราอยากจะรู้นะครับอ่าเสร็จแล้วนี่ครับ ที่ค่าตัวนักเตะคนนี้สูงเพราะว่านักเตะคนนี้เขามีพลังแฝงนะครับต่ำสุดเก้าสิบนะสูงสุดเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ดูค่าพลังภายในของเขาด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับ scout report มาแล้วก็เป็นนักเตะที่มีเคมีนะครับสมเหตุสมผลหรือว่าปานกลางครับเหมาะกับสโมสรแมนซิตี้แบบปานกลางนะไม่ได้ perfect นะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะ พอเราเห็นแล้วว่าเอ้ยพลังแฝงมันเยอะใช่ไหม ถ้าเราไม่ใช้ scout report เราก็ดูจากค่าตัวก็ได้ครับถ้าค่าตัวขนาดนี้แสดงพลังแฝงเยอะแน่ๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเรารวยแล้วพอมีเงินระดับหนึ่งก็ ไม่ต้องซื้อนักเตะในตลาดก็ได้นะครับถ้าเกิดจะขายนะก็คือ ดึงนักเตะคนนี้เข้ามาครับสมมติผมดึงเข้ามานะ อ่า ก็จะใช้เงินประมาณสักสิบห้า ล้านนะครับค่าธรรมเนียมในการเซ็นสี่ปีสิบห้าล้านนะฮะค่าเอเย่นอีกสิบล้านเป็นยี่สิบห้าล้านนะครับแล้วก็เขาขอค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นี่แสนเลยนะครับแสนห้าพันอ่ะลองให้เขาไปดูนะเดี๋ยวจะลองปั้นตัวนี้อีกตัวนะครับ อ่ะแสนห้าพัน สตาร์ทเริ่มต้นนี่ค่าตัวห้าสิบสองล้านนะครับเดี๋ยวไปดูตอนผมดึงเข้ามานะค่าตัวจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ confirm เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูกัน ส่วนใครที่บอกว่าทำไมผมได้แชมป์หลายหลายอย่างแล้ว ทำไมเงินยังติดลบอยู่เลยนะก็คือเราต้องดูนะครับว่ารายได้ต่อสัปดาห์ของเราอ่ะ เมื่อหักกับรายจ่ายต่อสัปดาห์แล้วเนี่ยมันมันเหลือกำไรกี่บาทถ้ากำไรถ้ารายได้มันมากกว่ารายจ่ายสีแดงเนี่ยเงินมันก็จะเข้าเงินเขียวด้านบนนะครับเงินก็จะสะสมไปเรื่อยๆแล้วทีมเราก็จะมีกำไรขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้แชมป์ด้วยแต่ว่ารายจ่ายเขารายจ่ายเราเนี่ยมันพอๆกับรายได้นะครับก็อาจจะทำให้เงินมันไม่ได้ขึ้นนะต้องดูให้ได้ดีนะครับหลักๆก็คือทำแบบผมก็ได้นะครับเป็นแนวทางนะว่าขายนักเตะเป็นหลักนะครับหลักๆที่ผมได้เยอะกันหนึ่งก็เพราะขายนักเตะนะ อ่าเดี๋ยว skip วันไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ค่าตัวเขาเท่าไหร่นะห้าสิบสองล้านนะครับนี่นะห้าสิบสองล้านเดี๋ยวไปดูทีว่าตอนมาอยู่สโมสรเรานะเป็นยังไงบ้างนะครับ ห้าสิบสองล้านนะอ่าเดี๋ยวผมกดถังขยะไปก่อนนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับลองดูนะครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องการเงินนะฮะ เรียบร้อยครับ อืม ขึ้นชุดใหญ่ได้ไหมยังไม่ได้นะครับเพราะว่าทีมชุดใหญ่เต็มนะครับเอาใครออกดี สมมุติเอาทางด้านเอ่อใครออกดีนะเอาเป็นชนาทิพย์ออกกันแล้วกันนะเอาไปพักก่อน <laughs> สมมติเอาเปลี่ยนชนาทิพย์ลงออกนะครับ อ่า ห้าสิบสองล้านนะเมื่อกี้อ่า ค่าตัวจะเหลืออยู่ที่สามสิบเก้าล้านนะครับจะตกลงมานะ อันนั้นเป็นค่าตัวราคาประเมินตลาดนะครับนี่นะห้าสิบสองล้านก็จะเหลือสามสิบเก้าล้านนะค่าตัวจะลดลดลงเนาะเพราะว่า อ่ามาอยู่สโมสรค่าตัวจะลดลงนะครับ ก็คืออาจจะเป็นค่าตัวในตลาดซื้อขายนะว่าเราจะถึงเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถปั้นนักเตะคนนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ กด action นะครับไปดูนะฮะค่าพลังเขาต่างๆเปรียบเทียบกับนักเตะเยาวชนอีกคนก็ได้นะครับ มูฮัมเหม็ดนะฮะคนนี้เหมือนกันนะครับห้าสิบแปดนะ แต่ตอนนี้ค่าตัวแซงไปห้าสิบสองล้านนะเพิ่งอยู่นะเพิ่งมาเหมือนกันนะครับนี่นะฮะค่าพลังเปรียบเทียบนะครับ การปะทะเป็นยังไง การทำประตูเป็นยังไงครับ การส่งบอลนะฮะการเลี้ยงบอลนะครับ ความแข็งแกร่งอ่ะการโจมตีนะฮะข้างบน tackle คือความการปะทะนะครับการโจมตีก็เท่าไหร่นะครับความเร็วเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ ซึ่งค่าพลังตัวนี้เราสามารถพัฒนาเด็กคนนี้ได้นะครับยังไงเด็กคนนี้ค่าตัวก็จะขึ้นสูงเท่ากับคนด้านขวานะลอนนี่มูฮัมหมัดนะครับ นี่เปรียบเทียบเนาะถ้าสนใจก็เอาเขาลงบ้างนะเอาไปลงตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับให้ค่าตัวมันสูงขึ้นนะครับยิ่งผลงานดีนะครับถ้าเป็นกองหน้าหรือกองกลางยิงประตูได้นะก็จะเล่นยิ่งดีถ้าเป็นกองหลังถ้าเกิดทีมไม่แพ้หรือว่าได้มาเล่นแมตช์ด้วยค่าตัวก็จะสูงไปด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ที่ผมขายไปก็เยอะอยู่นะครับนักเตะแต่ละคนเดี๋ยวพาไปดูครับ transfer นะฮะที่ผมขายไปนะครับได้เม็ดเงินเท่าไหร่อะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับนักเตะออกนะ ที่ผมขายไปล่าสุดนะครับนี่ขายเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมไล่จากล่าล่าสุดก่อนนะครับ เนี่ยขายไปค่าตัว อ่าประกาศค่าตัวสองล้านประกาศขายไปได้ล้านเจ็ดนะครับนี่ฮะก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับของวันนี้ ลอเรนเต้ขายนักเตะเก่าๆก็มีครับสี่สิบล้านก็มีนะครับ นี่ขายไปเรื่อยขายสะสมไปเรื่อยนะครับนี่ฮะ ห้าล้านสองล้านสิบสามสิบเอ็ดล้านพวกนี้นะครับ นี่นักเตะเยาวชนผมสามสิบแปดล้านขายให้ลิเวอร์พูลไป สามสิบเอ็ดล้านนะครับ นี่ครับขายได้เรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะลองเช็คราคานักเตะใช่ไหมครับว่านักเตะคนนี้ถ้าเราประกาศขายแล้วจะได้ค่าตัวเท่าไหร่สมมตินะฮะให้เรากด action ไปนะครับ แล้วกด transfer ไปนะครับ เป็นการเช็คราคานักเตะนะแต่นี้ยังขายไม่ได้นะครับว่าเป็นนักเตะเพิ่งมานะแล้วก็บอร์ดบริหารไม่ให้ขายนะครับ ซึ่งการทำอย่างเงี้ยเหมือนเราสมมติขายเดอะบอยใช่ไหมเราก็ลองเช็คราคาก่อนก็ได้ครับตั้งขาย แล้วลองดูว่าสโมสรเนี่ยเขาจะให้มาเท่าไหร่นะครับในกรณีที่เราอยากเช็คราคานักเตะถ้าประกาศขายนะ ไม่นับนักเตะที่เราไม่ได้ประกาศขายแล้วสโมสรอื่นมาขอยื่นซื้อนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ใครที่เล่นเกมแล้วนะฮะ สโมสรแล้วเงินติดลบเยอะๆนี่ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายสโมสรเราเนี่ยต่อสัปดาห์เสียเท่าไหร่และรายได้ต่อสโมสรของเราเนี่ยต่อสัปดาห์ได้เท่าไหร่นะครับ หลักๆก็อัพให้มันเต็มนะพวก club zone อะไรพวกนี้ครับถ้ามีเงินเหลือก็เน้น club zone ก่อนนะครับตาม club zone เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยพวก training ก็ได้นะครับ เพราะ club zone เป็นจุด สิ่งอำนวยสะดวกจุดเดียวนะครับที่ใช้เงินในการอัพไม่เยอะนะครับแต่ละเลเวลนะ club zone เสร็จแล้วนะฮะ ก็ไล่มาที่ทางด้าน training กับ Academy นี่สลับกันนะครับ พอ club zone เต็มแล้วนะก็ไล่ทั้ง Academy กับ training สลับกันนะถ้าเป็นทีมใหญ่ก็จะมีเงินเยอะหน่อยนะครับแต่ปัญหาของทีมใหญ่ก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะก็ค่อยๆบริหารเงินให้ดีนะครับนักเตะ คนไหนถ้าเราไม่ได้ใช้นะก็ขายไปนะครับแล้วก็ไปหานักเตะฟรีในตลาดซื้อขายมาเล่นทีมเราเนาะเพราะว่าทีมใหญ่ น่าจะหานักเตะที่เป็น free agent มาอยู่สโมสรง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นทีมทีมเล็กก็ หานักเตะ free agent ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องหาค่าพลังที่เขาอยากจะมาสโมสรเราเนาะ อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ต่างๆนานานะซึ่งเกมที่เขาอัปเดตมาก็ มีอัปเดตเกี่ยวกับประวัตินักเตะนะว่าใครอยู่ทีมไหนอะไรมาบ้างนะครับ อย่างเช่นดีแคนไลท์ที่ผมได้มาก็ กดตรงหน้าประวัตินะครับตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่านักเตะคนนี้เคยอยู่สโมสรไหนเล่นสโมสรอะไรมาบ้างนะครับนี่ฮะสองพันยี่สิบสองเล่นไปกี่นัดนะครับยี่สิบสามเล่นไปกี่นัดยี่สิบสี่เล่นไปกี่นัด นี่ครับ นี่นะฮะเขาจะบอกหมดเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะเขาไม่ได้เจาะลึกขนาดว่าเหมือนภาคเก่าก็คือว่าภาค อ่าภาคเก่าสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะเจาะลึกนะว่านักเตะคนนี้ ฤดูกาล เนี้ยฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาเล่นสโมสรไหนนะฮะแล้วก็ย้ายไปสโมสรใหม่วันที่เท่าไหร่แล้วก็ย้ายจากสโมสรที่สองไปสโมสรที่สามวันที่เท่าไหร่นะครับการเล่นกับสโมสรที่สองเป็นยังไงการเล่นกับสโมสรที่สามเป็นยังไงก็ไม่ได้บอกนะครับ อย่างนี้ก็อยู่แมนยูเลสเตอร์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่สองสโมสรแล้วหรือเปล่านะครับแล้วค่อยย้ายไปนะ นี่นะครับ ซึ่งผมได้ดีแคนไลท์มาเป็น free agent นะครับไม่ได้ซื้อมานะครับดีแคนไลท์นี่ ก็ประมาณนี้ครับงั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนะครับทั้งสองช่องทางนะครับทั้งเพจ Facebook อ้นเกมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ YouTube นะฮะ CKJS Channel นะครับก็เพื่อนคนไหน รับชมคลิปแล้วมี คำถามนะหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับอะไรก็สามารถสอบถามผมได้นะครับแล้วก็ คำแนะนำที่เพื่อนๆถามผมมาผมก็จะปรับปรุงให้ได้ว่าอันไหนที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็คำถามที่เพื่อนๆถามมาใน YouTube นะฮะคอมเมนต์ต่างๆผมเก็บไว้อยู่นะครับผมทยอยทำคอนเทนต์ลงให้นะว่าแต่ละคลิป ที่เพื่อนๆอยากให้ผมทำเนี่ยผมก็ทยอยทำให้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆดูว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อของเกมเป็นไงบ้างแล้วก็เพื่อนๆอยากผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำมาใต้คลิปได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ